เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลทองท่านผู้ชมเล็กซื้อเล็กอยู่ครับจะอยู่อาศัยประกอบธุรกิจร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ก็เหมาะ ด้านหลังติดลำห้วยด้วยครับลำห้วยธรรมชาติด้านหน้าติดถนนใหญ่นะครับเดินทางสะดวกสบายแน่นอน เป็นบ้านชั้นเดียวเหมาะทำการค้ามากๆเลยจะอยู่อาศัยก็เหมาะครับติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกไม่ต้องเข้าซอยลึก มีที่ดินเหลือจอดรถด้านขวาของตัวบ้านได้อีกหลายคันครับ พื้นที่ด้านขวาว่างๆเอาไปจอดรถได้ด้านหน้าก็จอดได้หรือเอาโต๊ะไปตั้งร้านอาหารโต๊ะอาหารก็ได้เลยด้านหลังก็ติดลำห้วยด้วยครับลำห้วยธรรมชาติทำเป็น คาเฟ่ก็เหมาะครับบรรยากาศดีร่มรื่น ราคาเพียง 1,390,000 บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินทำเลทองเงี้ยครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้พื้นที่32 ตารางวาครับตัวบ้านพื้นที่ใช้สอย67 ตารางเมตรหน้ากว้าง16 เมตรลึก8 เมตรครับ ใกล้อพาร์ตเมนต์ใกล้หอพักห้องเช่าใกล้หมู่บ้านนะครับทำธุรกิจนี่เหมาะๆเลยอยู่อาศัยก็ดีครับราคาก็ไม่แพงทำเลดีอย่างนี้ด้วย เนี่ย มีบริการยื่นกู้ให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ อยู่หางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ